นำเสนอเรื่องความเท่าเทียมของกระบวนการยุติธรรม ความเหลื่อมล้ำของสังคม และวิธีแก้ปัญหาด้วยกฎหมาย กับละครของไทย PBS ที่กำลังจะออนแอร์เรื่องสืบสวนสำนวนรักค่ะนางเอกสาวหลินมัชนดกับบทของแพททนายความสาวเป็นบทบาทที่เธอบอกว่าท้าทายมาก แต่ว่าดีที่ตัวเองนะอินเรื่องกฎหมายค่ะ เพราะเคยอยากเรียนด้านนิติศาสตร์มาก่อน ก็เลยรู้สึกสนุกที่จะเรียนรู้บท ตอนนี้ชีวิตจริงหันเหมาเรียนด้านการท่องเที่ยวนะคะ การได้มารับบทนี้เหมือนทำให้เธอได้เติมเต็มความฝันในวัยเด็ก ส่วนพระเอกหนุ่มท็อปจรณกับบทบาทนักการเมืองรุ่นใหม่ไฟแรงวสุ เจ้าตัวเองก็ทำการบ้านอย่างหนักค่ะ ศึกษาบุคลิกของนักการเมืองตัวจริงไม่ง่ายเลยทั้งท่าทางคำพูดคำจา ซึ่งในเรื่องยังมีเหตุการณ์ให้ต้องขึ้นโรงขึ้นศาล ซึ่งก็อยากให้แฟนๆได้ติดตามลุ้นไปด้วยกันค่ะ
โอเคจริงๆแล้วการเป็นนักการเมืองนี่มันไม่ง่ายเลยนะคุณต้องทุ่มเทมากๆเลยอะไรเงี้ยฮะแล้วก็โดยบทของวสุเองเนี่ย ก็ต้องไปเหมือนไปลงพื้นที่เยอะได้คุยกับประชาชนเยอะมันก็ทำให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วยังมีพื้นที่ยังมีประชาชนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยอีกเยอะมากๆเลยจริงๆแล้วบางปัญหาเนี่ยเรามองอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่มันเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตของเขาจะให้คนทุกคนน่ะได้ เปิด ความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิความเหลื่อมล้ำหรือให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้มากขึ้น
กฎหมายเนี่ยเราก็ซีเรียสมากเพราะมันไม่ใช่สิ่งที่เราแค่คิดเราพูดไปเรื่อยเรามีที่ปรึกษาเรามีการแบบว่าตรวจเช็ค แก้อันไหนไม่ตรงเราก็พยายามแก้ให้มันอัปเดตให้ทันสมัยให้เป็นปัจจุบันที่สุดเพื่อที่ทุกคนจะสามารถเอาไปใช้และก็เข้าใจและก็ happy กับการดู
นับตั้งแต่วันบวงสรวงเป็นเวลากว่าครึ่งปีค่ะ ที่นักแสดงทุกคนทุ่มเทกับการเปิดกล้อง ทั้งเรื่อง acting เรื่องการหาความรู้ด้านกฎหมาย จึงมีทั้งที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย รวมไปถึงศึกษาระบบการเมืองไทยนะคะ อย่างนักแสดงหนุ่มเทมสัพกิจค่ะ ผู้รับบทเอกรงค์นักธุรกิจที่เติบโตที่ออสเตรเลีย ก็ต้องฝึกพูดภาษาอังกฤษสำเนียงออสซี่จากคนใกล้ชิดนะคะ และนำมาดีไซน์เป็นการแสดงในแบบของตัวเองซึ่งนักแสดงทุกคนก็คาดหวังให้ความรู้ในเรื่องสามารถสื่อสารไปถึงผู้ชมได้มากที่สุด และพร้อมรับทุกคำติชมค่ะ
ให้เขาพูดมาตามบทคือผมต้องตีความก่อนว่าไอ้บทเนี้ยเราคุยกับใคร
อืม
นู่นนี่นั่นแล้วเราก็แค่ให้เขาส่งสำเนียงมาให้หน่อย
อ่า
เราจะได้เลือกถูกว่าเราจะใช้แบบไหน
แบบไหน
จนสุดท้ายก็ได้เป็นในเรื่องก็เลือกสำเนียงที่เป็นแบบเหมือนออสซี่กลางๆ
เลือก ครับ
ที่ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายเกินไป
<laughs> พระเอกของเรื่องท็อปจรณก็ฝากถึงแฟนละครนะคะ อยากจะให้ติดตามสืบสวนสำนวนรักที่จะออนแอร์ทางช่องไทย PBS ทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ค่ะ เวลา 20:15 น.เริ่มวันอาทิตย์นี้นะคะ วันที่ 21 พฤษภาคมเป็นตอนแรกค่ะ